ครับสวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับผม พบพอพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าววอนคนศรีสะเกษหรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ มาพอร้านลูกชิ้นอยู่หน้าโรงพยาบาลศรีเกษพี่น้อง เพิ่นให้หยิบเลยนะครับ เออใครสิกินให้หยิบมาจิ้มเอาน้ำจิ้มอยู่ข้างหน้าเลยครับ คือคุณยายเนี่ยเพิ่นก็หยิบ มักใหม่ใดชอบใหม่ใด ก็หยิบมามาจิ้มเลยครับเออเลือกน้ำจิ้มได้ตามสบาย สองฝั่งอ่ามักจิ้มฝั่งนี้ก็ได้ครับ มีหลายอย่าง ทั้งลูกชิ้นหนึ่งก็มีนะครับลูกชิ้นหนึ่ง ลูกชิ้นย่างปลาหมึกย่าง ไข่ปลาหมึกก็มี
มึงกินน้ำมะพร้าวบ่
ฮะ
น้ำมะพร้าว
ไข่ปลาหมึกนะครับเนี่ย ไข่ปลาหมึกปลาหมึก กินหลายๆไหมยาย กินหลายๆไหม ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่แบบนี้ เออหยิบเลยครับไปว่าไปอยากหยังก็หยิบเอา หยิบแล้วก็มาจิ้มอันนี้น้ำจิ้ม มีเผ็ดมีหวาน ลูกชิ้นนี้ไม้กี่บาทล่ะครับที่วางห้าบาทเหรอ
ค่ะ
ห้าบาทหมดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ละห้าบาทเองครับ หยิบหยิบ หยิบหยิบแล้วก็มาจิ้ม แต่ว่าโมเมนต์สิจิ้มแบบ โมเมนต์ว่าสิจิ้มแบบ เลอะๆนะพี่น้องโมเมนต์ครับต้อง เออต้องให้ระยะเว้นระยะห่างอะนะแต่ว่าถ้าสิจิ้มลงเบิดก็ต้องจิ้มเทื่อเดียว เพื่อที่ผู้อื่นเขาสิเห็นแล้วก็ แบบเป็นตะกินตอนอะนะเนาะพี่น้อง อ่ามีคนมาเพิ่มอีกคนนึง
จ้าห้าบาทค่ะ
แล้วปลาหมึกไม้กี่บาทล่ะครับนี่
หมึกไม้ละสิบบาทค่ะ
เนี่ยสิบบาทอันนี้
อันนี้สิบบาทค่ะ อันนี้ยี่สิบอันนี้เป็นไข่ปลาหมึกค่ะ
อ๋อ ย่างแล้วเหรอครับนี่
ห้าบาทจ้า อันนี้อันนี้ย่างแล้วค่ะ
ย่างหรือยัง
อุดหนุนได้
เหรอ ไม้ละสิบ
จ้าอันนี้ไม้ละสิบ
ถ้าสิจิ้มแบบนี้ก็จิ้มเท่าเดียวนะครับบ่ต้องเราจะเอาลงไปเหลือนี่อีก เดี๋ยวผมจะลองมึง อืม
เอาอีกบอครับเอาผมจ่ายเองเอา ไม่เอาแล้วหรอ อ๋อแล้วแต่
ขอบคุณค่ะ เรื่องเรื่องเลยแบบนี้ แต่ก่อนยายขายใช่ไหม
ค่ะ
ยายหรือแม่
แม่จะขายอยู่ที่เกษตรค่ะอันนี้เป็นร้านที่พี่เขาเอามาขาย
ยายมาขายมากินประจำเลย
อ๋อค่ะ
ใช่แม่หรือยายหรือพ่อ
เป็นแม่ของพี่สะใภ้ค่ะ
โมเมนต์มีหลานเดียวนะพี่น้องมีหลายหลาน แต่ว่าฟังนี่เพิ่นทางบ่ให้จิ้มมันนี่นะ แต่ฟังนี่เพิ่นให้จิ้ม
น้ำจิ้มไม่เปลี่ยนแต่คนเปลี่ยน
อันนี้หมูใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้หมูไหม
ค่ะ
เป็นมีน้ำให้น้ำนะครับนี่กระติกนี่ให้เป็ดกินน้ำอย่างนี้
เจ้าเจ้าก็กินผัก
ผมบ่มีผมมีมือถือครับ เมื่อนั้นผมถือโทรศัพท์อยู่ ผักกับสดๆนะครับ อ๋อเราลองอีก อันนี้เนื้อ
จ้า
ทำอะไรกิน
นี่กินมา ลองเบิ่งดิล่ะ กินไปกินมาจะอิ่มหมดพี่น้องเลย อิ่มหมดแล้วเนี่ย อันนี้แหนมย่างครับ ไม้กี่บาทล่ะครับแหนม
ไม้สิบบาทจ้า
สิบบาท
กี่ไม้นี่จ๊ะ
ครับ <laughs>
ผลไม้ค่ะ
ผลไม้สด อันนี้ขนมปังปิ้ง
จ้า
ถ้วยนี้กี่บาทล่ะครับเนี่ย
ยี่สิบจ้า
แล้วที่ถาดนี่ล่ะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท ปังปิ้งสิบบาท ปังปิ้งพร้อมน้ำ ร้านนี้ลูกชิ้นนึ่ง
จ้า
โอ้จัดได้สวยงามแฮะพี่น้องเลย ลูกชิ้นอ๋อมียำด้วย มียำทะเลยำตีนไก่ ร้านต่อไปครับ ร้านนี้มีอะไรอุ้ยปลาเข็ง
บัวสิบ
ปลาหมอย่าง ต้นใหญ่อีหลีเนาะ
เท่ากับ สามร้อย
เป็นบ่ค่อยเป็นมิตรปานใดพี่น้องเอ้ย อ่ะ อันนี้กาแฟ กาแฟร้อนเย็น
เอาแบบไหน
ครับ <laughs> ซื้อแล้วครับเมื่อกี้สองแก้วเมื่อกี้นี่
อ๋ออ๋อครับครับครับ
ฟังนี่เลยนะพี่น้อง อันนี้ส้ม
ส้มมีองุ่นมีแอปเปิ้ล
ครับ มีมะม่วงด้วยมะม่วงสามฤดูสามรส ครับ
แตงโมสับปะรดมะม่วง
ครับ
น้ำเปล่า
ร้านนี้มีน้ำเปล่า
แคนตาลูป
ผลไม้สด มีแตงโม
มีฝรั่ง
ฝรั่ง แคนตาลูป
แคน
สับปะรด มะม่วง
ส้มมอ
โอชมอก็มี
ครับ
โอ้นี่นอนี่ <laughs> กินแล้วแล่ลงทงเลยได้นี่
เออแล้วก็บอกนั่น
<laughs> บักท่าน
ต้นนี้เอาเท่าไหร่
จักบาทครับโอชมอนั่น
โอ้เก้าบาทได้
โลสามบาท
ครับ คิดแสบว่า
ครับแมนแมนอยู่ แมนแมนครับแมน
ตามป้อมผมยังเหมือน
ครับครับ ฝั่งทางนี้มา เมื่อกี้ก็ให้ไปแล้วเมื่อกี้ ครับครับผมให้แล้วเมื่อกี้ยี่สิบบาทเดินผ่านไปแล้วรอบนึง
ขอบคุณครับ
อ้าวมีนกกินด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นกับข้าว มันอยู่หน้าโรงพยาบาลครับตลาดนี่ อยู่หน้าโรงพยาบาลศรีษะเกษ ส่วนใหญ่ก็ผู้ที่มาเฝ้าคนป่วยนะครับมาซื้อกิน อาหารก็มีหลากหลาย นานาชนิด ปลาทอด หมูทอด ปลานิลใช่ไหมครับอืมประมาณปลาสลิด ปลานิล เพิ่นก็สิว่าอยู่ดอกนาข้าวมาแต่ทางใด น้ำพริก ปลาร้า หมูทอดนู่นด้านในก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ร้านข้าวหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวด้านใน ตลาดหน้าโรงพยาบาล เอา คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ พาชมตลาด หน้าโรงพยาบาล พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ